ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมนักเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินฮะที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นกำแพงป้องกันน้ำเซาะตลิ่งฮะที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองที่บริเวณตรงนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของภาคตะวันออกนะฮะเขาเรียกว่าหาดแสงจันทร์ฮะนี่นะลองสังเกตดูสุดลูกตานู่นนะฮะ เป็น ขั้นกลางฮะระหว่างป้องกันป้องกันคลื่นนะฮะ คลื่นสัตว์ตลิ่ง ฮะดูนะนี่นะน้ำสัตว์ นี่นะก็ภาคตะวันออกก็ไม่ได้แตกต่างกับภาคใต้และก็ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันฮะคือพื้นที่ของเกษตรกรของชาวบ้านหรือว่าที่ของสาธารณะนี่นะ ถูกน้ำทะเลเซาะปีแล้วปีเล่านะ เป็นหายนะที่ยิ่งใหญ่ของเกษตรกรในอนาคตใครมีที่ชายทะเลตรงนี้นะมีความเป็นไปได้สูงนะว่าจะเหลือแต่โฉนดเพราะที่ทั้งหมดนั้น คลื่น เกลื่อนไปหมดแล้วหมดแล้วนะ ทำไมที่ระยองตรงนี้ก็ทำได้ตลอดแนวสุดลูกตานู่นฮะ แต่ทำไมภาคใต้ทำไม่ได้นะ โดยเฉพาะตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปจนไปถึงจังหวัดนราธิวาสลักษณะที่ คลื่นเซาะตลิ่งเนี่ยซึ่งว่าเป็นปัญหาใหญ่เป็นปัญหาระดับชาติที่สร้างหายนะกับเกษตรกรและชาวบ้านที่อยู่ชายทะเลนะ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังอย่าลืมว่า ภัยพิบัติเกิดขึ้น ในท้องนาในในพื้นที่สวนนะฮะ ก็รับเงินชดเชยจากภาครัฐ แต่ แต่ ทะเล เซาะตลิ่งกินพื้นที่เป็นไร่ๆนะ เสียหายแล้วเสียหายเลยไม่มีการชดใช้จากภาครัฐแม้แต่น้อยนะถึงเวลาแล้วยังนะว่าปัญหาคลื่นเซาะตลิ่งนี้เป็นวาระแห่งชาติที่รัฐบาลจะต้องแก้ปัญหาและ เพื่อให้ประชาชนนั้น ไม่ไม่ประสบกับความหายนะจากธรรมชาติกลืนลงไปนะครับ นี่นะให้เห็นนะฮะ ให้เห็นกันชัดๆนะฮะ นี่เขากั้นถ้าคลื่นใหญ่มาถึงขนาดนี้นะมามากระทบกับก้อนหินที่เขาตั้งตรงนี้นะ เนี่ยนะ แต่กระทบแล้วนี่คลื่นจะไม่ไปถึงนู้นแต่สังเกตดูนะสังเกตดูตรงที่เป็นวาล์วตรงนั้นฮะ ที่น้ำเข้ามาได้มันก็เสาะตะลิ่งไปไปไปไกลที่เรากั้นตรงนี้เห็นไหมจะเป็นมุมแหลมลงมาเนี่ยนะตรงนี้เห็นไหม นี่นะ เนี่ยนะเดี๋ยวเห็นชัดๆแต่ก็มันเป็นเอาเวิ้งที่สวยนะฮะสวยที่ทำให้ชาวบ้านนั้นได้เล่นน้ำที่ใสสะอาดดูนะฮะเนี่ยนะ นะ นี่ฝากบอกให้รัฐบาลหน้าด้วยนะฮะว่าถึงเวลาแล้วยังที่เราจะแก้ปัญหา น้ำเซาะตลิ่งให้เป็นวาระแห่งชาติเพื่อ ป้องกันความหายนะของชาวบ้านฮะ